เรื่องสั้นเล่าแฝงคติธรรม เรื่องเมล็ดข้าวแห่งความดี มีชาวนาคนหนึ่ง ปลูกข้าวไว้หลังบ้าน เขาตั้งใจดูแลต้นข้าวอย่างดี รดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย แต่พอถึงฤดูเก็บเกี่ยว เขากลับได้ข้าวเพียงน้อยนิด เมื่อเปรียบเทียบกับชาวนาคนอื่นๆ แล้ว เขารู้สึกผิดหวังและเสียใจมาก เขาจึงไปปรึกษาพระสงฆ์รูปหนึ่ง พระสงฆ์ฟังเรื่องราวของเขา แล้วก็ยิ้มอย่างเมตตาท่านกล่าวว่า ลูกเอ๋ยการปลูกข้าวก็เหมือนกับการทำความดี ความดีที่เราทำลงไป เปรียบเสมือนเมล็ดข้าวที่เราหว่านลงไปในดิน บางเมล็ดอาจจะงอกงามเร็ว บางเมล็ดอาจจะงอกงามช้า แต่ทุกเมล็ดล้วนมีโอกาส ที่จะเติบโตเป็นต้นข้าวที่สวยงามได้ทั้งนั้น ชาวนาคนนั้นฟังแล้วก็เกิดความสงสัยจึงถามว่า แล้วทำไมข้าวของข้าจึงงามน้อยกว่าชาวนาคนอื่น พระสงฆ์ตอบว่า ลูกเอ๋ยเมื่อลูกปลูกข้าวลูกมักจะคอยจับจ้องดูว่าเมล็ดข้าวของลูกจะงอกงามเมื่อไหร่ จะออกรวงตอนไหนและจะให้ผลผลิตมากน้อยเพียงใด ความคาดหวังและความกังวลเหล่านี้ทำให้ลูกใจร้อนและว้าวุ่นใจจิตใจที่ไม่สงบย่อมส่งผลต่อพืชผลที่ลูกปลูก พระสงฆ์กล่าวต่อว่า การทำความดีก็เช่นกัน เราควรทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่หวังผลตอบแทนใดๆ เมื่อเราทำดีแล้วก็ควรปล่อยวางความคาดหวังและมั่นใจว่า ความดีที่เราทำย่อมนำมาซึ่งผลที่ดีในที่สุด ชาวนาคนนั้น ฟังแล้วจึงเข้าใจ ได้ความคิดที่เป็นประโยชน์ไปปรับใช้ในการทำมาหากิน และตั้งแต่นั้นมา เขาก็ไม่เคยรู้สึกเสียใจกับผลผลิตที่ได้อีกเลย เพราะเขารู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ผลสำเร็จ แต่มาจากความตั้งใจอันความบริสุทธิ์ในการทำความดี แง่คิดดีไว้แบ่งปัน การทำความดีต้องใช้เวลาและความอดทน ผลลัพธ์อาจจะไม่ปรากฏให้เห็นในทันที จิตใจที่สงบและไม่หวังผลตอบแทน จะทำให้เราทำความดีได้อย่างมีความสุข การปล่อยวางความคาดหวัง จะช่วยให้เราไม่รู้สึกผิดหวังเมื่อสิ่งต่างๆ ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการ ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่ผลสำเร็จ แต่มาจากการกระทำที่ดี หวังว่าเรื่องสั้นแฝงคติธรรมจะให้แง่คิดที่ดีเป็นกำลังใจ แก่กัลยาณมิตรทุกท่าน